กลัวกับการหาฝรั่งสายฝรั่งมือใหม่นะคะ ที่กลัวกลัวแบบมากๆ กลัวนู่นกลัวนี่กับการที่จะค้นหาฝรั่งนะคะ มันมีข้อดีข้อเสียอยู่แค่2อย่างให้คุณเลือกเท่านั้นเองนะคะ อุ้มจะอธิบายให้ฟังตามมานะคะ สายฝรั่งมือใหม่นะคะ อาจจะมีความกังวลใจเกี่ยวกับความกลัว กลัวฝรั่งหลอกนะคะ เข้าไปในเว็บแล้วนี่จะโดนหลอกไหม หลอกอย่างงู้นหลอกอย่างนี้หลอกนู่นหลอกนี่ คิดไปต่างๆนานา เรียกง่ายๆคือ มโนไปก่อน ยังไม่ได้หาหรอกแต่ฉันมโนไปละ เห็นคนนู้นคนนี้เขียนนู่นนี่นั่นโพสต์นู่นนี่นั่นนะคะ ก็มโนไปก่อนว่าอย่างนี้ก็เคยเกิดความกลัวขึ้น เพราะฉะนั้นนะคะ อุ้มอธิบายง่ายๆสำหรับสายฝรั่ง มือใหม่นะคะ เพราะมือเก่าๆอ่ะเขาไม่กลัวละ เขาสนุกกับการค้นหา เขาสนุกกับการล่า เพราะฉะนั้นสายฝรั่งมือใหม่ควรฟังคลิปนี้นะคะ และฟังให้จบ คุณมีแค่2ตัวเลือกเท่านั้นเอง นะคะ ตัวเลือกที่1นะคะ คือ ไม่อยากจะพูดอะ ทำใจดีสู้เสือ นะคะ คุณคิดว่าเขาหลอกนั่นคือคุณมโนนะคะ คุณลบไอ้สิ่งที่คุณมโนน่ะออกไป ไม่กลัวหรอก ไม่กลัวหรอก มีสติ มีสติสักอย่าง ใครจะมาหลอกได้ รู้จักวิเคราะห์แยกแยะใช้สติ แล้วกระโดดเข้าเว็บตัดความกลัวออกไป เนี่ยแหละค่ะ แล้วก็จะบอกเลยว่าอันนี้คือข้อดีนะคะ เพราะว่าหนึ่งถ้าเรา หลุดพ้นกับความกลัวต่างๆ กลัวหลอกลวงนู่นนี่นั่นแล้ว คุณจะเดินหน้าไปเรื่อยๆ เหมือนกับเพื่อนที่เขามีแฟนหรือมีสามีฝรั่งที่คุณเห็นนั่นแหละค่ะ ข้อที่2คือตัวเลือกสุดท้ายของคุณ ม้วนเสื่อถอยหลังกลับบ้าน ไม่ต้องมา คิดว่าอยากมีแฟนฝรั่ง คิดว่าอยากมีสามีฝรั่งละ เปลี่ยนเป็นสายพี่ไทยค่ะ ง่ายสุด แต่คุณคิดว่า จะไม่ถูกหลอกเหรอ คิดให้ดีๆนะคะ คิดให้ดีๆ ไม่ว่าประเทศไหน นะคะ หรือว่าชนชาติไหนก็แล้วแต่มีทั้งคนดีและไม่ดี อุ้มพูดเป็นร้อยๆครั้งแล้ว เพราะฉะนั้น การที่คุณจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ สูดหายใจลึกๆ แล้วเลือกเอาค่ะ ว่าคุณจะเลือกข้อ1หรือข้อ2นะคะ ยังไง อุ้มไม่สามารถพูดให้คุณ ล้มเลิกความกลัวนู่นนี่นั่นได้ อุ้มมีหน้าที่ที่จะพูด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 ให้คุณคิด พูดให้คุณเก็บเอาไปคิด ถ้าคุณดูคลิปนี้ของอุ้มนะ คุณอาจจะเก็บไปคิด หรือว่าถ้าคุณ ไม่เก็บไปคิด นั่นคือสิทธิ์ของคุณ อุ้มไม่สามารถบังคับใครได้ถูกไหมแต่ถ้าคุณคิดได้ คุณจะรู้ว่าคุณควรเลือกอะไรให้กับชีวิต และให้กับชีวิตที่จะต้องดีขึ้นในวันข้างหน้าด้วย อุ้มไม่เคยคิดว่าจะดึงใครไปลงนรกเนาะอยากให้ทุกคนเนี่ยขึ้นสวรรค์เจอสิ่งดีๆ มีอนาคตดีๆ เพื่อลูกของเราทั้งนั้นแหละนะคะ ยังไงนะคะฝาก คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ด้วยนะคะ มีความคิดเห็นยังไงนะคะ อุ้มจะมาตอบกันนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องมาดามอุ้ม 23 Channel ด้วยนะคะ เพื่อที่อุ้มจะได้ทำคลิปในการค้นหาแฟนฝรั่งมาให้คุณได้เรียนรู้กันต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ